เรียนท่านประธานสภาที่เคารพอำนาจวิราวันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1ปราจีนบุรีพรรคภูมิใจไทยครับผมมีเรื่องปรึกษาเลยกับท่านประธาน3เรื่องครับเรื่องแรกครับเรื่องเงินเยียวยา ข้าวนาปังไร่ละ 1,000 บาทชาวนาทวงถามครับว่าเมื่อไหร่จะได้ เรื่องที่2ครับฝากถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านใหม่ครับตอนนี้ราคาข้าวเหลือตันละ 5,100 5,200 บาทต่ำกว่าราคาต้นทุนครับ ฝากท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ช่วยเร่งรัดหาวิธีการ ดำเนินการแก้ไขให้ราคาข้าว มีราคาที่สูงขึ้นด้วยครับเรื่องที่3ครับห้องสวดขอภาพด้วยครับ ครับเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2568 ครับเกิดเหตุการณ์ดินทรุดตลิ่งริมแม่น้ำปราจีนบุรีบริเวณหมู่ 2 และหมู่ 3 ตำบลบางกระเบาอำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ พังนะครับ ได้รับความเสียหายบ้านเรือนได้รับความเสียหายไป3หลังนะครับและยังมีอีกหลายหลังที่มีโอกาสจะเกิดเหตุ ผมได้ประสานทางอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านและ ทางอำเภอได้ประสานไปที่ปภ.จังหวัดโยธากรมเจ้าท่าชลประทานอบจ.อบต.ได้ลงไปดูพื้นที่นะครับและวางแผนงานเพื่อดำเนินการแก้ไขสร้างเขื่อนกันดินให้กับพี่น้องประชาชน แต่ตั้งแต่วันที่ 21นะครับที่ลงไปดูหน้างานจนถึงวันนี้ ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปดำเนินการแก้ไข ให้กับพี่น้องประชาชนเลยนะครับจึงอยากฝากท่านประธานประสานไปยังหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ช่วยเร่งรัดดำเนินการนะครับก่อนที่ บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับอีกกว่า30ครัวเรือน จะพังทลายลงไปครับ ฝากท่านประธานประสานไปยังหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกราบขอบคุณครับ
ใส่น้ำในบ่อน้ำในห้องน้ำ
เราสูบน้ำใส่ไว้
สูบน้ำ
แล้วทีนี้มันก็รั่วออกมา
มันรั่วมันทรุดยังรั่วเรา
มันรั่วมันก็รุดมันรุด อืม อันนี้ตาคือคุณตาชื่อคุณตาอะไร
มานิดครับ
มานิดนามสกุลอะไรตา
เกี่ยวกับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
80
โอ้ 80
ยังไม่8เดียว70
ปกตินี่ทำอาชีพอะไรกันคะคุณตา
นี่ก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่ก็ลูก
อันนี้เป็นห้องนอน
ที่มันเป็นปูน
อ๋อเป็นปูนโอ้โห
เฉยๆนี้หน่อย
มันก็ต่อยื่นออกมาเนาะ
ต่อยื่นล่างเทพื้นลงมาแล้วก็ต่อห้องนอนลงมา
อ๋อ
แต่มันก็น่ามันก็ไปนี่แล้วกัน
อืม
โอกาสไปมีบ้านหลังใหญ่อะ
ไงโอกาสมีไหม
มีถึงเรานู่นเราไปบันไดเลย
ล้าวไปถึงนู่นเลยเนาะ
ก็เนี่ยแนวนี้มันยังเล่าอยู่เนี่ย
เหรอ
ยังเล่ามาเนี่ย
ดินมันเป็นดินนิ่มๆนะ
นิ่ม
อืม ค่ะ อันนี้คือใครคะ
คุณพ่อ
อ๋อพ่อเหรอคะ
บ้าน
เจ้าของบ้าน เป็นไงมั่งรู้สึกความรู้สึกตาเป็นไงมั่ง
ไม่มีปัญหา
ตกใจไหมล่ะ
ก็ตกใจแต่ว่าไม่ได้นั่นหรอกเพราะมันภัยธรรมชาติทำไงก็ได้
ค่ะ
รับได้อยู่แล้ว
ค่ะ ตอนกี่ทุ่มนะคุณตา
3 ทุ่ม
3 ทุ่มเนาะ
แล้วเฉยๆฝนมันตกไง
ค่ะ
ฝนมันตกก็ไปจุดยางดูไก่ที่เล้าไก่ตรงนู้น
อ๋อ
แล้วก็มาบ้านก็นอนพอล้มหมอนลงนอนเสียงบ้านมันลั่น
อ๋อ
ก็เรียกลูกสาวมาดูก็ช่วยขนของออกมันราว
อ๋อค่ะ
เพราะเราก็สงสัยอยู่แล้วห้องน้ำนั่นนะบ่อน้ำมันรั่ว
อ๋อ